เจ๊สาครกำลังเทผงชูรสลงไป เธอทำอะไรน่ะเธอ
แก่บ่
ยังเฮ้ย อ้าว กลัวมากเลยผงชูรสเนี่ย กูกลัวมันใส่น้อย ป๊าดแต่อีมาดามเอื้อยบ่ได้เก็บไข่จักมื้อเลยสู
อืมหนาวบอกไข่
แล้วมันแตกเพราะแห้งแล้วบ่จ๊ะ
มันเริ่มมันจะเปื้อนแล้วเก็บมาจากไหนยังอยู่ยังมันต้องเก็บซุมื้อ
มันแตกเฮ้ย
ของมันอีหยัง เก็บซุมื้อ
ไปไหมไปเก็บไข่ไหมแม่มเซน
เอาไว้หลายมื้อแล้วมันเปื้อน
อืม
จะได้กินงัวน้อยมื้อนี้นะ
ของสอง
งอหน่อยพาย
งัวน้อยห้าหมดแล้ว
เอาเป็นยัง
ผูกผูกมันเลยเด้
อืม
ผูกแล้วเรามากินข้าวคืนให้มื้อเช้านี่
ปูลงมาอีกเลย
เอ้า
เมื่อวานนี่ก็เบิดมือหรือเบิ่งไล่สดอัน
มันหยาม
ผูก
กินแล้ว
ไอ้พอเส้นผูกกับเกาะมันแหละกับเสา
ไล่สดก็บ่เป็นไล่สด
จะแม่มันออกคือแม่มันอันออกทางนี้มันจังหยางมา
อุ้ย
มันออกมาทางเทียงของมัน
คือเห็นหน้าแล้วนะ บะ
มันเขาเลยปิดประตูบอก
พี่พี่พี่
บ้านที่ปาลุง
เฮ้ยก้มหัวลงน้ำเหรอวะ
หายกึกกึก ตั้งเว้นก็เป็นยังก็คือละขาย บ่หาม อื้อว่าอื้อ มันนี่ก็ไม่เอาอีกบ่
มันไปเอาอยู่ซะก่อน แกงยังวะ หมู
เออ
เหรอ
ซี่โครงหมู
แกงซี่โครงหมู
เอาสิบคนเหรอโอเคเหรอ
ปาโธ่
ง่ายง่ายเอาคนขนาดกู
ผักอีตู่บ่ได้อึดได้อยากเนาะ
ขนาดมึงเงี้ยเงี้ยเมื่อวานนี้โซ่
กูก็ได้ว่าผักอีตู่กูสิบ่รอด
อืมอืม หน้าไม่เท่าติ้งมึงนะเหลืออีกสิบแปดให้ตอนนี้นะกล้าสิเบิร์ดเดี๋ยวนี้นะ
กะทางบ้านก็เหลือหลายหั้นแหละกะลงเลินเหลือเขาก็
บัดนี้หน้าเป็น หน้าไม่เท่าน้องเรียนเจ็ดให้มึงบอกของน้องน้อยนะ
ของเขาแล้วแล้วเขาก็ มื้อวานนี้ให้ยายถอนไปลกเอา
ก็เลยอัน
กะผู้ใดก็สิเหลือกับผู้บ่ทันแล้วยายลีก็สิเหลือเรายังบ่ทันแล้ว มีอีกสองสามมื้อ
มันเป็นข้าวกลางบ่อันข้าวยายรุ่นน่ะ
กูน่ะมัน
ก็ข้าวขาว
เออ เราจะคอยน้ำใหม่
ข้าวขาวข้าวหอมนั่น
ไปแบบ
ข้าวหยาบๆนั่น
แล้วเราว่า แล้วเราว่าสิให้ แล้วเราว่าถ้าจบสองตาเหมือนหน้าคนนี้แหละวันนี้นะกูเราว่า เอาที่หัวข้อต้องมาแค่หัวข้อข้างเบิ่งเราอะ
พ่อใหญ่พายเด้เนาะ กล้าแล้วบ่เหลือบ่เนาะพู้น เป็นบ้าหากล้าได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
กระทะเนี่ยไปทอดหมูเอ้ยทอดไข่เนี่ยกระทะมันก็ไปใส่ กระทะไปล้าง
แกงซี่โครงหมู หน้ากระทะ อาหารจานเดียวแต่แสนอร่อย ผงนัวลงไปซะขนาดนั้น ทำกับข้าวให้คนงานกินทุกคน มื้อนี้ได้คนงานมาเพิ่มหนึ่งคน แต่ข่าวด่วนล่าสุดกล้าก็เบิดบาดนี้เจ้าเอ้ย เลิศ แรงลุย อันนั้นมันคือเซจั่งซี้วะกล้องเรา เอ้ามันคือเซจั่งซี้ อิหยังสะเล็งเซ็ง เมนูง่ายง่าย
มันเหนื่อยเลย เด้อกินนำกันเด้อ
แซ่บแน่นอนแหละ
เจ็บทุกมือแล้วละ
อืม
เด้อหวง
บ่เจ้าสองคนเป็นเอื้อน้องกันบ่
แม่น
หน้าตาคือกัน
คือกันบ่
ใช่บุญ
สิได้จักไร่เด้อเนาะมื้อนี้เนาะ กล้าเรานะ
อืม
<laughs>
ลงถ่ายเพื่อกาเฮานะ มุงเด้อปะ
งงมั้ยเป็นโมมันคือที่ใจ
อืมใช่
กะก็ยังบ่หลายปานนะ
มาดามเรา อั่น
คงกะ
มาดามท่านตื่นบ่
นางอั่น นาง อั่น นาง อั่นปาดหางกล้าอยู่
แต่ว่าบ่ตื่น อืม
เราเพิ่งตื่นแต่เช้าเนาะ
อือ
เราสิไปนอนตื่นสายเขายังเฮิง
<laughs> ยามเวียกแบบนี้แหละ แสดงว่าฝนตกมาแรงเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
แม่น
อืม
ตาม อั่น ทางที่เราไปนะ น้ำเต็มไร่นาเลย
บ่ฮู้เด้อฝนตกเมื่อคืน
อืมตกแห้ง
อือ
ตกแห้งบ่แห้งเด้อ
อืมจ้ะ
ลม
อืม
ตกกลางคืนไคกลางกลางวันเนาะ
อืมก็ค่ายมันมันได้เปียกฮะ
อืม
มื้อนี้จักสิเป็นจั่งใดแหล้ว จั่งว่าเท่งมาอีกบ่จัก
กำลังมาอีก
อืม
วันที่สิบแปดที่ข้างหลัง
เดือนสิบหก
พายุเขา
มื้อนี้เลขออกเด้อ ผู้ใดได้เลขเด็ดนะ
อืมนี่เด็ดเขาบอกอยู่
เด็กไทยแล้วบ่แม่
โดย
แม่น
เลขไทย
ไปซ้ายปะ
นั่นถ้าซื้อลูกเอื้อยนั่น
ตอนเที่ยงก็ซื้อทัน
แม่น มันออกสี่โมงเนาะ
ตอนเราขึ้นมาก็ซื้อทัน
รอไปซะก่อนเผื่อได้หลายโต
ลำไปลำมาเพิ่นเห็นไหนานเนาะ
<chuckles>
มีแต่คิดออกเบิ่ง
มาเด้อ
หืม รอเลยเนาะ
เอา อืม แกงอ่อม แกงอ่อม อั่น ซี่โครงหมูกับทอดไข่
เราเห็ดกินแสบเนาะ
หัวหน้าเจ้านะ
อืม
อือ เฮ็ดกินแซ่บเด้อ
เมื่ออยู่เพิ่นก็มีแต่เราครัวกินเด้ <laughs>
น้ำมันเฮ็ดเนาะ
เราก็ยัง
แม่ยาก
คนอื่นเฮ็ดมันบ่แซ่บ
อืม
<laughs> เรื่องของเรื่อง <laughs>
เออ บ่ถูกใจแล้วเนาะ
แม่น
แต่เราเห็ดกระแสบเนาะ
<chuckles> มันมักเฮ็ดกับข้าว
ประมาณ
ยังสิได้อยู่อีกหลายมื้ออยู่ดอกเนาะ เขาเจ้ายังบ่ทันแล้ว กลับเมือแล้วก็เฮ็ดของตัวเองบ่บัดนี้
แม่น
เออ
น่าสงสารเนาะ
แล้วก็ กาเราบ่ทันยาวเด้อข้างล่าง
อืม
ใครแต่เฮาเมื่อเฮาก็บ่เฮ็ดแล้วเฮาเฮาแหลง
หว่านเอาบ่
อืมร้านอ่ะ
เมื่อก็แค่ส่วนมันต่อแล้ว
เออ
อืมกินแล้ว
เข้าสวนมันต่อ
จะมากันหยาอะไรเนาะ
อยู่แคมเซบ่บ้านน่ะ เอ้า
บ้านเราเป็นโคก
ไก่น้อง
อืม
ลงนะจะว่าว่าโคกนะ
โถเป็นถุงมา
อืมเป็นโดะทุ่ง
เป็นดง
เซ่นี่สิแม่นเซ่เมืองสะคอนนี่คนไปท่วมน้ำก็แล้ว เซ่ทางผ่านนั่น
อืม
มันถ่วมบ่
น้ำเซขึ้นหลายอยู่พากันมาน่ะ
ธงเราน่ะมันมันต่ำ
อืม
อืมแต่บ้านบ่ถ่วมเพิ่นบ่ทุ่ง
อืม
ข้ามมาในเรือบ่หรือว่า
แม่นข้ามบัก
เออ บักคือเก่าเนาะ ยามแล้งน่ะลงเลยเนาะ
แม่น
ขี่รถข้ามเลย
น้ำน้ำแรงเขาก็เอาบักไปจอดกันเด้อเขา
อ๋อ
เขาต่อเด้อ
บ้านไงเขาโหลดสิหาค่ำกับคนได้มาจับก้นง่อยอยู่หันกันไปเอง
เทื่อเท่าใดอะข้ามบักน่ะ
ไหนแม่นชาวหาบ่
แล้วรับบอกครับมีแต่พวก เจ้าของรถเขาเองเสีย
ขับรถจักรสิบห้าเนาะ
อืม
รถจักรสิบห้าหรือ
เอาเฮา
จักบ้าน
ขับรถจักร
เออ
สิบพัน
สิบห้าพัน
เดือนนี้ได้
อืม
เอาไป
เออ รถโดยสารนี่ อั่น ก็เจ้าของเขาเจ้าเสียเนาะแม่นนั่นแหละ
แม่น
อืม
อือ แม่น คันรถจักรนี่ก็เสียเอง
จักไปหยาอยู่เนาะ
อืม
น้ำท่วมปีนั้น โอ้ย เนาะ เป็นตาย้าน
นะ
บ้านสองคอน
สองพันสิบแปดได้ถ่วมลาย
อืม
เออ สองพันสิบแปดบ่นั่นน่ะ
แม่น
ข้อยหลงปีละ พากันไปแจกของ
แม่นนะปีนั้นน่ะ
อืม
ปีเถื่อมันลาย
สองปีเดือนเต็มเนาะ
ปี
อืม
ปีที่สองบ่บ่แห้งเนาะ
บ่แห้งสิบเก้า
ปีปีแต่เบ็ดนั่นแห้ง
ท่วมแห้ง
แห้งอะไร
แล้วปีที่สองมาก็ ไปแจกแถว อั่น ละหาน้ำนี่ก็ ก็หนักอยู่แถวละหาน้ำ
และหาน้ำสมควรหนักกว่าเราเนาะ
แม่นเฮ็ดน้องไก่หนาวนั่น
ก็ตอนเมืองสะคอนกับละหาน้ำแล้วมันถ่วมนักนะเขามันถ่วมบ้าน
เขาก็ท่วมอยู่แต่ท่วมแต่บ้านเนาะหน้าเนาะ
บ้านเฮาเพิ่นมันถ่วมแต่หน้า
มันต่ำเนาะ น้ำมันไหลนำบ่ทันเนาะ
แม่น
อย่าว่าเด้อกลางวันสิเท่งมาอีกเนาะ ฝนเนาะ
คือสิบ่อยากตกแต่ไทยได้นี่
เนาะ
แล้วมันจะเวท
บ่อยากให้
ถ้าตกยามกลางคืนยังไคเนาะ
บ่ อืม
อืมบ่อยากให้ตกเลยค่ะ
ยามกลางวันละอยู่ยากอีหลีใด๋มันเปื้อน
อันนี้มันจะสิแจงคนเฮากับของแบบนี้
มันต้องต้องต้อง